ให้ของขวัญวันเกิดตัวเองครบ 30 ด้วยการทำ Ulthera ครั้งแรกในชีวิตที่เกาหลี เราไปทำที่xeniaclinic ย่านกังนัม ราคาถูกกว่าไทยเกินครึ่ง คือเราเป็นคนมีแก้มเยอะมาตลอดแล้วหลังๆพอ 30 เราเริ่มรู้สึกว่ามันเริ่มจะย้อยลง ซึ่งทุกคนรีวิวไว้ว่า Ulthera คือหัตถการที่เลิศที่สุดที่ทำให้หน้ายกกระชับ เราเลือกทำแบบ 300 ช็อตไปเลย ซึ่งที่เกาหลีเขาจะให้เราปรึกษาแล้วจ่ายเงินก่อนเลย ราคาประมาณ 18,000 บาท ซึ่งถ้าที่ไทยราคานี้คือไม่ได้แน่นอน Ulthera คือการใช้คลื่นเสียงยิงเข้าไปใต้ผิวชั้นลึกทำให้ผิวแน่นขึ้นแล้วก็ยกขึ้นแบบเป็นธรรมชาติ กรอบหน้าชัด ไม่บวมไม่ต้องพักฟื้นคือเที่ยวต่อได้เลย ตอนทำคือมันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นทุกคน มันจะมีจี๊ดๆตรงกรามกับฟันนิดหน่อย กับร้อนมากๆตรงเหนียง ซึ่งจริงๆ แอบรู้สึกดีเป็นความรู้สึกที่แบบเหนียงจะหายไปแล้ว คือเราเคยทำอย่างอื่นมาก่อนบอกเลยว่าอย่างอื่นคือเจ็บกว่านี้เยอะ อันนี้ไม่มีเข็มไม่มีเลือดคือมันแบบทนได้ มันจะเห็นผลขึ้นเรื่อยๆใน 2-3 เดือน ผิวจะกระชับขึ้นแล้วก็กรอบหน้าชัดขึ้น ใครมาเกาหลีคือแวะไปทำเถอะxeniaclinic ที่กังนัมเครื่องแท้แล้วก็ราคาดีมากจริงๆ แล้วที่นี่เขาคิดราคาหัตถการของคนต่างชาติเท่ากับคนเกาหลีด้วย ใครเคยทำ Ulthera แล้ว work จริงไหม หรือมีหัตถการอื่นที่ดีกว่านี้แนะนำกันมาหน่อย